ลมพัดแผ่วเบาอาจมีฝนโปรยปรายร่มคันเล็กๆเตรียมไว้ไม่ต้องกลัวเปียกปอนเปอร์เซ็นต์ฝนตกอย่าได้มองข้ามไป จะได้วางแผนออกเดินทางอย่างมั่นใจ
โอ้พยากรณ์ยากรณ์บอกให้รู้ว่าวันหน้าจะสดใสหรือมีเมฆาที่ทำให้ใจต้องหวั่นความกอดอากาศเปลี่ยนไป ใจเราก็เปลี่ยนผันเหมือนชีวิตที่หมุนเวียนไป
ตอนที่ 2 งานตรวจอากาศชั้นบน
I'm done hiding, now I'm shining like I'm born to be. We dreaming.
อะนั่นอะไรน่ะ ทำไมลูกบอลประหลาดกำลังลอยอยู่บนฟ้า ด้านล่างนั้นเหมือนจะมีคนอยู่ด้วย ไปถามดีกว่า สวัสดีพี่สายฝน เมื่อกี้ฉันเพิ่งบินผ่านลูกบอลแปลกๆบนฟ้าด้วย นายเป็นคนปล่อยขึ้นไปเหรอ
ใช่แล้ว น้องสายไหม นั่นคือบอลลูนที่ใช้ในการตรวจสภาพอากาศ ของกลุ่มงานตรวจอากาศชั้นบน
ว้าว ฟังดูเจ๋งสุดๆไปเลย แล้วการทำงานของบอลลูนเป็นยังไงเหรอพี่สายฝน
หลักๆ เนี่ย เราจะทำการเก็บข้อมูลพวกทิศทางลมและความเร็วลม อุณหภูมิ ความชื้นสัมพัทธ์ ความกดอากาศ ตั้งแต่ระดับผิวพื้นขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศ โดยเรามีวิธีในการตรวจทั้งหมด 3 วิธีในการตรวจ โดยแต่ละวิธีก็จะมีอุปกรณ์ที่ไม่ต่างกันมาก หลักๆ คือ
บอลลูนสีขาว ขนาด 300 กรัม และบอลลูนสีแดง ขนาด 100 กรัม
เชือก ร่มชูชีพ แก๊สไฮโดรเจน และคอมพิวเตอร์สำหรับประมวลผลข้อมูล
โดยแต่ละวิธีจะมีการทำงานดังนี้
วิธีแรกคือ Rawinsonde ที่เราจะตรวจด้วยระบบ DMET 1680 MHz ทำการตรวจเวลา 07.00 นาฬิกาและ 19.00 นาฬิกา โดยขั้นตอนการตรวจคือ
เราจะทำการเปิดสัญญาณและเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับใช้ในการตรวจ และทำการตั้งค่าเครื่องวิทยุหยั่งอากาศ
2. ทำการอัดแก๊สไฮโดรเจน เข้าไปในบอลลูนขนาด 300 กรัม และนำเชือกมาผูกกับบอลลูน 3. ตั้งค่าจานสายอากาศ iMet 1500 โดยเราจะหันจานไปตามศรลม 4. นำเครื่องส่งวิทยุหยั่งอากาศชั้นบน หรือ Radiosonde iMet 54 มาผูกกับร่มชูชีพ และนำมาผูกกับบอลลูน และปล่อยบอลลูนขึ้นไป จากนั้นเครื่องวิทยุหยั่งอากาศ
จะส่งสัญญาณกลับมาที่จานสายอากาศ
และแสดงข้อมูลผลการตรวจ ซึ่งผลที่ตรวจได้ จะมีทิศทางและความเร็วลม อุณหภูมิ ความชื้นสัมพัทธ์ ความกดอากาศ อันต่อมาคือการตรวจแบบเรวิน ตรวจด้วยระบบ DMET 403 MHz ทำการตรวจเวลา 13 นาฬิกา โดยขั้นตอนการตรวจคือ 1. ทำการเปิดสัญญาณและเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับใช้ในการตรวจ และตั้งค่าเครื่องวิทยุหยั่งลม 2. ทำการอัดแก๊สไฮโดรเจน เข้าไปในบอลลูนขนาด 300 กรัม และนำเชือกมาผูกกับบอลลูน
3. ตั้งค่าจานสายอากาศ iMet 1790 โดยหันจานไปตามศรลม 4. นำเครื่องส่ง วิทยุหยั่งลมมาผูกกับร่มชูชีพ และนำมาผูกกับบอลลูน และปล่อยบอลลูนขึ้นไป
จากนั้นเครื่องวิทยุหยั่งลม
จะส่งสัญญาณกลับมาที่จานสายอากาศ
และแสดงข้อมูลผลการตรวจ ซึ่งผลที่ตรวจได้จะมีแค่ทิศทางลมและความเร็ว
อันต่อมาคือการตรวจแบบ Pilot Balloon
ใช้สายตาตรวจด้วยกล้องธีโอโดไลต์
ทำการตรวจเวลา 01 นาฬิกา
โดยขั้นตอนการตรวจคือ 1. ทำการอัดแก๊สไฮโดรเจนเข้าไปในบอลลูนขนาด 100 กรัม 2. นำเชือกมาผูกกับบอลลูน 3. จุดเทียนไขนำมาผูกกับบอลลูนขนาด 100 กรัม 4.
หันกล้องธีโอโดไลต์ติดตามบอลลูน
และจับเวลาบันทึกค่ามุมสูงมุมนอน ทุกๆ 1 นาที ลงในกระดาษ Wind Aloft Graph 5.
นำค่าผลการตรวจที่ได้ มาเข้าระบบส่งข่าว
ของกรมอุตุนิยมวิทยา ซึ่งค่าที่ตรวจได้จะมีค่าทิศทางลม และความเร็ว
สรุปก็คือเราจะทำการตรวจ 4 เวลา ทุกๆ 6 ชั่วโมง 7.00 นาฬิกาและ 19.00 นาฬิกาคือ Rawinsol 13.00 นาฬิกาคือ Rawind สุดท้าย 0100 นาฬิกาคือ Pilot Balloon ซึ่งเป็นมาตรฐานสากล แต่บางหน่วยงานอาจมีการเปลี่ยนแปลงลำดับไปตามโอกาสได้เช่นกัน
เข้าใจแล้ว ขอบคุณมากนะพี่สายฝนที่อธิบายให้ฟังนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ ถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถถามพี่ได้หมดเลย
แล้วครั้งต่อไป พี่สายฝนจะพาไปรู้จักกลุ่มงานไหนอีกหรอคะ
ครั้งหน้าพี่จะพาไปรู้จักกับอีกส่วนงานหนึ่ง ซึ่งมีความสำคัญไม่ต่างกับฝ่ายนี้เลย แต่สำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย